สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ สหวิทยาโหราค่ะ
นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ อาจารย์โอ
แล้วทันใจมันชอบบังอยู่ด้วยเลย กระตากระตกหนักมากอ่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเช่นแชร์ออกต่างต่างกลุ่มกัน
ทำไมมันต้องมากระตุกข้างขวาด้วยน่าจะกระตุกข้างซ้าย มาแล้ว สหวิทยาโหรา ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะกดถูกใจเพจให้ด้วยนะคะ เพจสหวิทยาโหรานะคะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น คำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามให้ อายุมาด้วยก็ดีนะคะแต่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดนะคะเพราะเราดูด้วยไพ่ยิปซีคนละหนึ่งใบ คนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ หยิบได้ไพ่รวยด้วย
อืม
ไม่รวยหรอกวันนี้ไปถ่ายรูปหน้าหลุยส์วิตตองเราไม่ได้รวย เราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ซื้อแต่เราไปถ่ายรูปเฉยๆ
กดแชร์ออกไปแซ่
บ้านอาจารย์โอ้นะ มีอาจารย์โอ้จนอยู่คนเดียว
อืม อืม
คนอื่นเขารวยกันหมดแล้ว
อืม
มีเราจนอยู่คนเดียว น่าอภัพน่าน้อยใจ คนอื่นก็หาเงินได้เยอะแยะ แต่เราหาเงินได้น้อย
เออพอละ เดี๋ยวจะเร่งแชร์ก่อน อย่างน้อยสิ่งที่เรามีก็คือ ทำงานทุกวัน
อืมทำทุกวันน่ะ
อืม อืม อย่างน้อยไงเขาเรียกว่าอย่างน้อยสิ่งที่เรามีก็คือได้ทำงานทุกวัน
จริงๆอะอะไรรู้ป่ะโอ้อะตั้งเป้าไว้นะว่าโอ้เป็นหมอดูนี่โอ้อยากจะเป็นหมอดูที่ได้เงินเยอะเออดูรวยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้มาสร้างชื่อเฉยเลยสร้างชื่อให้คนรู้จัก
อืม
อืม แต่ถ้าดูค่าครูนี่ได้นะ
อ่ะ ไหนชื่ออะไร
ก็รวยนะ
ชื่อแพรพรุ่งนี้ พี่เต้จะมารับเราไปทำธุระด้วยกันไหม
แพรยี่สิบหกพรุ่งนี้พี่เต้จะมารับเราไปธุระด้วยกันไหมคะ
มาดูนะอ่ะ
ทำไมต้องร้องไห้ด้วยไปดิ
ไม่เห็นมีอะไรเลยไพ่ดีนี่
อยากไปก็ไป บอกเขาสิคะว่าอยากไปด้วย
นะ เขาไปด้วยยังไงเขาก็มาอืม
เออ ทำไมมีอะไรกัน ให้ดีนะมันน่าจะได้ไปนะก็น่าจะมารับนะคะ
อืม
เพียงแค่คุณ
อืม
เอ่ยปากอะ เขาเป็นใครแต่พี่เต้เนี่ยถ้าเป็นแฟนเรานะถ้าเขารักเราเขาต้องตามใจเราดิถ้าเกิดว่าเราอยากไป
อืม
อาจารย์โอมีเอออาจารย์ท็อปมีอะไรที่แบบว่าโอ้อยากไปด้วยแล้วท็อปไม่ให้ไปมีไหม เยอะแยะเลย
มันแล้วแต่ อะไรที่น่าไปอะไรที่ไม่น่าไป
เออ ให้นั่งอยู่บ้าน
อาจารย์อาจารย์ท็อปอะบอกตรงๆนะไม่ค่อยอยากจะคุยกับคนไม่ค่อยอยากจะเจอคนมันรำคาญคนมันบอกไม่ถูก
มาค่ะพีคยี่สิบลักษณะแฟนครับโสด
คือเราไม่ได้ดูเป็นลักษณะเลย เอาเป็นว่าจะมีคน
ลักษณะนี้มันมีหลายอย่างไพ่ใบหนึ่งนี่ตอบได้ทั้งบอกว่า
คือ มาดูข้างหลังดีกว่าครับ
บอกว่าผิวประมาณไหน สูงหรือต่ำหรือเตี้ยหรือ รวยหรือไม่รวยหรืออาชีพอะไร อะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปดูด้านหลังครับต้องดูไพ่ชุดใหญ่อืมไม่ดูนะครับอันนี้ไม่ดู
ซึ่งมันละเอียดมากเลยมันละเอียดมาก
ดูแค่ว่าเอาเป็นว่าจะมีคนเข้ามาไหมแค่นี้นะตอบแค่นี้
เฮ้ยเขาถามใหม่ไหมเขาถามใหม่
อาจารย์โออะ
ถามเองถามใหม่ค่ะเดี๋ยวเราไป
ถ้าถ้าจะดูลักษณะแพนต้องไปดูครับราคาพันห้ากับผมอาจารย์ท็อปด้านหลังใหม่ เพราะว่าลักษณะ
ลักษณะแฟน
ถ้าอยากรู้จริงๆมันมีไพ่หลายใบแล้วต้องดูแบบเป็นไพ่ชุดครับ ต้องมาด้านหลังครับ เพียงพัน
ใบเดียวตอบไม่ได้
ต้องพันห้าครับด้านหลังครับ
แล้วแล้วมันเป็นการฟิกเกินไปด้วยว่าเหมือนกับว่าพอเราบอกว่าคุณลักษณะแฟนเป็นยังไง ถ้าคุณมีคนที่ลักษณะไม่ตรงกับที่เราพูดอะ แล้วเขาดีกับคุณดีดีแล้วคุณจะไม่คบเขาใช่ไหมอย่างนี้ไหมเออมันละเอียดอ่อนนะเรื่องแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
ดาวยี่สิบหกพี่ชิดจะได้เลิกกันขาดไหมไม่ไม่ดูอะเลิกกันขาดไหม
เออไม่ดูนะครับนะ
เดี๋ยวบอกเขาเลิกกันบอกให้เขาเลิกกันนี่เป็นจรรยาบรรณของหมอดูที่จะไม่ดูเลยให้เลยนะ นะ
อืม
แต่ถ้าดูส่วนตัว ต้องมาบอกเหตุผลกันก่อนว่ามีเรื่องอะไรต้องดูอย่างละเอียดนะคะ มาดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
อืม
คำถามละร้อย คำถามละร้อยเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาคำถามละหนึ่งร้อยบาท ข้างหน้านี้ดูฟรีดูไม่เสียตังค์แต่ว่าต้องจ่ายค่าครูให้โดยการแชร์นะคะ การแชร์การไลค์
อืม
การกดไลค์เพจนะคะ ฝากกดไลค์เพจอะไรนะเนี่ย
สหวิทยา
เออ มาค่ะฝนยี่สิบเก้า จะมีเงินก้อนเข้ามาไหมคะ อันนี้น่าดู มีเงินก้อนเข้ามาไหมเราจะทำดูสิ
อืม
เขาว่ามันมีเหมือนแบบว่าคนมาช่วยเหลือมากกว่าอะไรอย่างนี้ ถามว่าเงินก้อนไหม ก้อนไหม
มันได้ไม่เป็นก้อนนะเพราะมันไม่ไม่ขึ้นรูปเหรียญ อืม
อ้าว อ๋อทุกคนเดียวกัน อ่ะพึ่งนะคะ พึ่งสี่สิบห้า
อืม
ถามปีหน้าเลย
เราไม่ดูครับปีหน้าครับ
ดูปีหน้าก็จะได้ไปทำงานต่างประเทศไหม เราดูสามวันนะคะ จะรู้ไหมล่ะ
อืม
ถามใหม่ดีไหมคะ ใครที่ถามใหม่นะคะ อ่ะคุณพีคถามใหม่ได้นะคะ แชร์แล้วนะคะ คุณดาวถามใหม่ได้นะคะ แชร์แล้วนะคะ ถามใหม่ถามเรื่องอื่นนะคะ แล้วก็คุณฝนถามไปแล้วเนาะ ถามไปแล้ว คุณพึ่งนะคะ ดูสามวันนะคะ ดูอะไรดีคะ นะ นี่ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เนาะ แต่ตอนเดินอยู่ข้างนอกก็เหนื่อยมากเลยอะเดินขึ้นบันไดไอ้นั่นอะ
อืม
แล้วตอนลงบันไดด้วย
อืม นี่ไง
หมอบอกให้เดินวันละหนึ่งชั่วโมง
เขามาทวง
ใคร
<laughs> เขามาทวง เลยจ่ายไป
อ๋อเหรอจ๋าเหรอ
เออเขามาทวงเมื่อกี้เลย
อืม
มีแต่นี้มีเป็นแบบเป็นเศษ เร็ว เร็วสิ เร็ว เรา
เขาเห็นปากโอ้เป็นไงบ้างเนี่ยปากโอ้
เรา ฮะ กำลัง
เหมือนคนญี่ปุ่นไหมคนญี่ปุ่นไหม
เลย เอามาละมวย
เหวยค่ะชื่อเหวย
เว้ย
สามสิบ
อืม
เอ่อ เดี๋ยวนะ เขาเขาถามเรื่องอีกแล้ว อิทธิฤทธิ์อะไรอีกแล้วอะ
ปาฏิหาริย์ชั้นสูงสุดนะครับมาครับเพียง
สังที่ผมเอามาใส่เป็นอะไรครับ มีพุทธคุณทางด้านไหนครับ
ดู ดูมาดูนี่ครับเนี้ยเพียงพันห้าถูกๆดีๆครับถ้าเป็น
เรื่องเกี่ยวกับ
คำถามพลังจิตต้องมาดูใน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 ไพ่ชุดนี้ครับซึ่งผมไม่ได้ดูในในยิปซีครับซึ่งเป็นไพ่มหาเทพครับในการดูครับก็ทาโร่
อืม ข้างหน้าดูฟรีไพ่ยิปซี ข้างหน้าดูฟรีไพ่ยิปซีเท่านั้น
เอ่อคือถ้าอยากดูจริงๆต้องมาด้านหลังครับ
ดูสื่อเทพสื่อวิญญาณกับอาจารย์ท็อปต้อง
นะเพียงพันห้าร้อยบาทนะครับนะ
สื่อสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะคะ
นะ เพียงพันห้าร้อยบาทถูกๆดีๆนะขอรับ
อันนี้แบบปรึกษาหนึ่งชั่วโมงพันห้าแต่ว่า
อืม
อะไรนะ ถ้าเป็นคำถามคำถามละสองร้อยบาท
อืม
อ่ะค่ะ ใครที่ยังไม่ตอบให้นะคะ ถามใหม่ได้นะคะ ถามคำถามที่อะไร
นี่ไงเมื่อกี้ไงอืม
ทำไมมีสองเครื่องอ่ะ
เครื่องเดียวเนี่ยแหละมันส่งสลิปไปเองงงเหมือนกันนะเร็ว
ก็ท็อปก็ต้องส่งเองสิ
เร็วแน่เอาไม่มีใครถามอะไรนะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะในเมื่อไม่มีใครถามอะไรก็ติดต่อดูดวงแบบหลังไมค์ครับนะแบบไพ่พลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษไพ่เทพ
ทำไมวันนี้ถามแต่เรื่องอะไรกัน
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า โรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูป เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละเวลาก็หมดแล้ว
ข้าวข้าวสิบเจ็ดไม่ได้แชร์นะคะ
ไปแล้วนะครับนะหมดเวลาแล้วนะ
ไปต่อที่เพจยิปซีโอสิริกรค่ะ
ถ้าอยากดูแบบไพ่
หนึ่งคำถาม
ถ้าอยากดูไพ่เทพพลังจิตจริงๆต้องไปดูด้านหลังครับซึ่งไพ่นี่มันเราไม่ได้ใช้
ดูส่วนตัวเท่านั้น
เราไม่ได้ใช้ไพ่ยิปซีดูเราไม่ใช่ไพ่เทพดูในข้างหน้านี่เลยนะเนี่ยอืม
อ่าไปต่อยิป